หมดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูว่าจะหมดไหม
เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะหมดไหม
ฮะ
ตอนนี้นะคะต่อไปเราจะไปร้าน สเต็ก
สเต็กลุงหงิก
สเต็กลุงหงิกนะคะ ซึ่งไม่เคยกินเลยค่ะ แต่ว่าน้องสาวอยากกินนะคะ วันนี้ก็เลยพามากินนะคะ ตอนนี้เรามาเอ่อตรงเส้นถนนเซาะกราวนะคะ ซึ่งเขากำลังจะ
ตั้ง
ตั้งพอดีเลย แต่ว่าฝนก็เหมือนจะมาอุ๊ยสงสารจังเลย เนี่ย บางคนเขาตั้งร้านแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องมา
เลี้ยวขวานะคะ
อย่างนี้เลย แต่ก็ยังมีคนมาซื้ออยู่เนาะ
บักมี่เขา ก็จะแซ่บค่ะ
อืม ดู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  เขากำลังจะตั้งร้าน
ที่มาถ้าเกิดฝนไม่ตกอ่ะเราน่าจะเดินนะ
นั่นแหละ มันก็เป็นอีก เป็นอีก คอนเทนต์หนึ่ง ที่เรามาบุรีรัมย์
ขวาไปเลยค่ะไปเลย
ขวานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขับรถกันนะคะ นี่ไงร้าน
ร้านสเต็กลุงหงิกค่ะถึงแล้วนะคะตอนนี้เรากำลัง จะหาที่จอดรถ ฝนก็ตกค่ะดูแบบ
ก็ตก บรรยากาศมาก
เรามาถึง
ที่ว่าการตัวนี้
อืม จากครั้งนี้จะกันนะ
เออเนาะ เราเดินไปเหรอ
เออ
โอเค เดี๋ยวหาที่จอดรถกันนะคะ ร้านอะไร
นั่นไหม เธอเห็นว่านั่นน่ะ
เออ ตอนนี้เรากำลังข้ามถนนนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มากินเหมือนกันเลยค่ะ
ได้ที่นั่งสักที หือ ค่ะบรรยากาศร้าน สเต็กลุงหงิกนะคะ ที่บุรีรัมย์ ตอนนี้กำลังเลือกเมนูนะคะ ได้เมนูหรือยัง ให้น้องอายเป็นคนเลือกนะคะ เพราะว่าน้องอายเป็น คนที่เคยมากิน
ไม่เคยเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่เคยเหรอ
ไม่มีซี่โครงด้วยนะเนี่ย ไหนเปิดดูหน่อยซี่โครง มันมีซี่โครงด้วยอ่ะ
ตอนนี้นะคะ เมนูแรกนะคะมาแล้วสลัดกุ้งนะคะ นี่เลย เดี๋ยวรอเมนูอื่นๆก่อนนะคะ อันนี้มันชิ้นเดียวเดี๋ยว มันอร่อยสมชื่อไหม อันไหนน้ำจิ้มคะ
อันไหนก็ได้
อันไหนก็ได้ใช่ไหม
อืม
อืม อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
ร้านอยู่ใจกลางเมืองของบุรีรัมย์นะคะ ใครสนใจมากินได้
สองคน
ติดถนนเลย
ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูว่าจะหมดไหม
เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะหมดไหม
ฮะ
ประกาศกินคำใหญ่เลย แซ่บบอ
หืม
แซ่บบอ
อร่อย
สวัสดีค่ะ กินไม่หมดค่ะ ต้องห่อกลับบ้านนะคะ ไม่หมดเลยเยอะมาก เดี๋ยวห่อกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวไปฝากคนที่บ้าน
สลัดก็ไม่หมด
อืม อะไรก็ไม่หมดทุกอย่าง อิ่มมากค่ะ เดี๋ยวรอกล่องนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะเอากล่องมาให้ แต่ว่าค่ากล่องยี่สิบบาท <laughs> ถ้ากินไม่หมด ค่ากล่องจะมี ราคายี่สิบบาท เอาก่อนก็ได้ ไปค่ะวิ่งค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากร้านสเต็กลุงหยิกแล้วนะคะ นี่ค่ะเราได้กลับบ้านหนึ่งกล่องนะคะเขาให้ถือมาแบบนี้เลยนะคะ
กินไม่หมดก็ต้องห่อ <laughs> ต้องห่อเอง เขาจะมีกล่องให้ค่าบริการค่ากล่องกล่องละกี่บาทนะ
ยี่สิบบาท
กล่องละยี่สิบบาท กินหมดก็ห่อกลับ กล่องใส่กล่องใส่น้ำจิ้มก็ต้องแบบว่าเขาไม่มีถุงเอ้ยไม่มีกล่องให้ เอาใส่กล่องเนาะ
แค่นี้แหละกินไม่หมดก็ต้องรับผิดชอบเอง
<laughs> ผ่านไม่ผ่าน
ได้อยู่ ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่แปลว่า
เผื่อ เออได้
<laughs>
เผื่อท่านผู้ชมแบบแวะมา ก็ลองมาชิมดูนะคะ ที่บุรีรัมย์เนี่ยค่ะ ร้านเนี่ย
แม่ร้านอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงหน้าอะไรวะ
อยู่หน้าที่ว่าการ
ตรงข้ามกับ ที่ว่าการที่หน้าศาล
ศาลเหรอ
ตรงข้ามกับศาลนะคะทุกคน นะคะ นี่อยู่ตรงข้ามกับศาลเลยนะคะ
เราใส่ท้ายรถไว้นะ